มันเท่ดิ
สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ อยู่กับผมนุนุยซีบายนะครับ
มันฟอร์มช่างดิ
อยู่กันในเกม HoN นะฮะ กับ Hero Flux นะครับ
กลัวมันโดน nerf ว่ะ
โดนแน่
<laughs> โดนแน่ เอ้ย ข้างบนเขาเอาเรื่องกันจัดเลยอะ
พี่เดเขาคิดไม่ได้อะกูดูเด็กเดียวอะไร
เข้าก็โดนดูดอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
ฟอร์มช่างฟอร์มช่าง
ไม่ฮาวหายใช่ไหม
ไม่เอาลูกแก้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ใครเขาออกลูกแก้วนะ
ไม่ฮาวมันหายตลอดเวลา
เสียงแม่งคล้ายกับไอ้คิมพูดเลยไม่ใช่ไหม
เออไอ้เหี้ยมูลเสียงเหมือนคิมจัด
นึกว่าไอ้คิมพูด กูทำปลดอาวุธรอเลยแล้วกัน
มันตัดรูล่างแสดงว่ามังกรตัดบน
ไม่ได้ตีหรอก
อืมไม่ได้ตีเอาแม่งไม่ให้ได้ตีเลย เดี๋ยวเอาแยกล่างมาปลดมันด้วย
เอาเขามา
Bombardier Carry เคยเห็นเปล่า
ศัตรูหายไป
เมื่อก่อนผมเคยทำ Bombardier Carry นะตอนเป็นงาน
ศัตรูหายไป
โคตรแรง
จริงเปล่า
นั่นนั่นเลยเออ
โม
ไปดูก่อนผมขี่ผมขี่อะไรตอนเนี้ย
ขี่เรือหางยาว
ไม่ใช่เรือ
งั้นคืออะไร
คีรอฟ
แล้วแขนคุณเป็นอะไร
มันคือคีรอฟ reporting อะรู้จักไหม
ฉันอยากจะถาม คืออะไรวะ
คีรอฟไม่รู้จัก
หายไปไหนเจ๊เหมียวอะ
น่าจะ
คีรอฟอะ ไม่ไม่เคยเล่นยูริโอ
อ๋อ ไอเรือบินโซเวียต
เออคีรอฟ reporting
เคยเล่นแต่ไม่เคยจำชื่อมัน
มันคือคีรอฟ เออ
ไม่เข้าคลิปหน่อยเหรอวะ
ข้างล่างเราดันคลิปอย่างเดียวเพื่อน เพื่อน love
นี่ก็ spam skill อย่างเดียวเลยเฮีย
ดันดันดันเลยเพื่อน love
กูว่าแม่งมันเม้มแน่เลยอะคิม late game มามันมันพิมพ์ใส่เรายับแน่เลยวะ
แค้นมันแค้นมันแค้น ถ้ามันแบบคิวได้แล้วเนี่ยมันพิมพ์ยับแน่
ทำไมต้องให้เข้าคลิปตอนนี้
แบบต้นเกมกดกูนักอะไรเงี้ย
เออ
กำหมัดเอาไว้ <laughs> พวกนี้รอระบาย
กลางหาย เฮ้ยนี่เห็นในหาวแป๊บ
ไม่เอาหาย
ๆมาตัดรูนปะวะ โอเคยังอยู่ มีใครตัดบนปะ มังกรมันน่าจะไปตัดแล้วมั้ง มังกรหกหกแล้ววะ
ต้องเอานี่ว่ะคิมถ้าจะดูดต้องดูดแบ็กมิดอะเด
ระวังมังกรนะข้างบนอ่ะมันหกนะเผื่อมันออกป่าไปดูโลกกว้าง โอเคกูเห็นฝั่งขวา
ขอคลิปตัวหนึ่งนะ บูทละ อ่าเรียบร้อยไม่ได้กู
มันคือมา
อ๋อไว้ล่าง
เรามีโซลิเปอร์ตัวตึงนี่ว่ะ
ใช่ตัวตึง ตัวตึงจะแย่แล้วตัวตึง
เฮ้ยข้างข้างบนข้างบนนี่คือพลังดูดคู่
อืมจบจบอะจบจบอะ ดูดดูดสดสดอะ
ดูดคู่
สดๆจากบ่อ
ดูดคู่เลยอ่ะ
ไฟเผา
เฮ้ยในฮาวาร์ปในฮาวาร์ปไม่รู้ว่าไปไหนบนเบ้า
มาบนมั้ง
พาไปบนแน่
นั่นก็กลาง
บนบนดูส่งพีเดเข้า
เอวิมันหก
นนท์ทำฟอร์ดวูฟนะนนท์ใช่ไหม
ได้ได้
ไม่รู้ข้างล่างไถป้อมอย่างเดียวครับ
ไอสัตว์โดนได้ไงวะ
มีแวะไปจิกคลิปเขาตั้งตัวหนึ่งโอเคโทษกูอะ
คือ เอาหมดอะผมอะ
ไม่ธรรมดาว่ะ พี่เดนหนีไปล่างแล้วอะเดอยู่บนไม่ได้ว่ะ
โดนดูดไม่ไหว
ไปล่างหมด
อืม
กำลังวับ
เจอสีชากูเข้าไป นี่กูโกโจเลยนะเว้ยแดงน้ำเงินเนี่ย ผสมกันกลายเป็นมูราสกิอะ
เออ
งั้นแบ็กสมิธตัวเดียว ตายไปเลยก็ได้
ได้เลย
กลางหายเฮลวิงระวังวับมาล่าง
อยู่ข้างป่าวะ
เฮ้ยมึงคือมามึงคือมา
มังกรมา
ดูนหายแล้วในฮาวตัด
ไม่ไม่พอหนึ่งอะเด ลนมันไป ไม่ได้คิมรอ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  โอเค
เอ้ยหามาใต้นอ
เอาเอาเอามานา มานามาฝากเพื่อนเลิฟ
รอดไหมคิมไม่รอดใช่ไหม
อุ้ย
ถึงจะอยู่
ได้อยู่ได้อยู่รอดอยู่รอดอยู่โอเคโอเคโอเค
รอดไม่รอดไม่รอด
เฮลวิงไม่ไปไหนเลยวะ
แช่เลน
เออ
ผมมาแล้วผมมาแล้วกลาง
มานาหมด บัตรชาลิตกำลังมา
เฮ้ยกลางโดนเข้ากลางโดนเข้ากลางโดน
ไอ้ฮาวอยู่กลาง เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วผมรอสั่งของก่อน มานาไม่มีเล่น ไอ้ฮาวมันวิ่งด้อมๆอยู่ตรงกลางเมื่อกี้
เราที่กลาง
ฮิวให้ไปหนึ่งทีพี่
เออเออ เออใส่กูหมดแล้วเออเออ
สวยนั่นตาย มันจะเอารูล่าง
ตั้งแต่เลิกเล่น normal วิ่งไปถึงมันเร็ว
กิมกูหนืดจัด <laughs> สวย โอ้ย ตาย
กำจัดทิ้งคีไม่เป็นไรเมื่อกี้กำจัดทิ้ง
ไฟแม่ง อ่าแต่ทิ้งเหรอ
ใช่ใช่ คีมาบนนะ พีเดดัน
รอแป๊บยังไม่เกิดเลย
โอเคโอเค
ยังไม่ผุดเลย อาวาร์ปละ
อืม
เฮ้ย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 ไอ
บาเลียหรือว่าอะไรดีวะ
ไอหมากลางคืนไอหมากลางคืน
อ้าวมันวับอย่างนั้นก็โดนดิ
ทำไมไม่แข็งก่อนวะอะไรของมึงเนี่ย
ใจมันลอยแล้วเด
แต่มันลอยมันดู stream เปล่าวะ
แข็งไม่ได้แล้วเดเหลวเป๋วเด
ส่องสตรีมปะวะ
มันดู stream อยู่เปล่าวะ
อะไรของเขาอ่ะ
ผมว่าใช่
ไอ้นนท์กลางน้อง ลุยดิ
แต่เขาอยู่เป็นเป็นร้อยเลยเลย
กลัวอะไรสองสองพี่น้องมหาเวทเรากำลังไป
จับมาเลย
กูว่าจะไปกูไม่ไปแล้ว
ไม่ได้ว่ะผมว่าเกมนี้ผมเล่น บี เค บี ดีกว่า
มันมันรู้ว่าเราเราเดินออกมาแล้วมันไม่รู้
บี เค บี กระทาฟ้าสเปลแม่ง
คิม บน
โอ้ยสงสารมันหน่อยไหม
ไม่สงสารอะไรนะกดเริ่มเกมมาก็คือคุณต้องพร้อมที่จะโดนบูลลี่แล้ว
อืมพร้อมที่จะลงสนาม
เคโทษอันติ
อยู่เลยล่ะ
โอ้เคโทษกูใจลอยอีกแล้ว
ผมดู stream อยู่ครับ มันตายแล้วเห็นไหมล่ะ ตัวแทบตัวแทบตัวแทบ
อืม
สวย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 
ไม่ต้องเล่น
เอลวิงอันติแล้ว
โอ้ตีเขียดไม่ได้วะเซ็งว่ะ
ใครมาอีกอะพี่เดล
เฮลบิงกันตีไปแล้วนะเฮลบิงกันตีไปแล้ว
มันตัวมันลอยๆวะมัน
มันมันมันจิตใจแตกสลายแล้ว
มันเป็นอะไรของมันวะเนี่ย
ฮีโร่เข้าสู่สภาวะซึมเศร้า
<laughs>
ทำไม
ใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้ว
มานะ
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยววิ่งต่อดิ
เลนเดียว
เลนเดียวนี่แหละ
ต่อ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  ฮีโร่เข้าสู่สภาวะซึมเศร้า
น่าจะซึมของจริงนะ มูลกูโดนแล้ว
แครี่กู
รับเคราะห์กรรมไปมุน
มาหมดเลย
กำลังกำลังทำหน้าที่อยู่เพื่อนเลิฟ
มาทำฟอร์ดวูฟแม่งเลยว่ะพี่ไม่ให้นายฮาวมันได้เล่น
เออเอาแม่งรำคาญไปเลย ใจมันสู้อยู่
เฮ้ยมันมาอีกแล้วกินมันมันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว
โอ้ยมานาไม่เหลือแล้วยังจะมาอีกเหรอ
เฮ้ยมันวอดมันวอดมันวอด
โอ้ยพอเถอะ
มานี่มามา มานานนี่มามาคิมมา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  ขึ้นอยู่หน่อย
ขอบคุณฮะ
หิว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 สักทีมั้ย
เฮ้ยนี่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 ตัวนี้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 
อย่างน้อยก็เยอะ พี่เดย์ใช่ไหมเอาในฮาวันนี้
ไม่ห่าวมั้ง สโลอยู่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  เฮลบิงเฮลบิงเฮลบิง ตาย
กูว่าแล้วมันโดดใส่กูจริงด้วยแม่งแค้นกูจัด
โอ้ยพี่
ได้แรกได้แรกได้แรก
ผมโดนอะไรวะกอทอดเหรอเมื่อกี้
ใช่กดท้อน
ใช่มังกรสะท้อน
มังกรเต็มทุกเม็ดเมื่อกี้ลงหัวดังปุ๊บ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 
เกมเกมเล่นอะไรนะไม่เกมเล่นแอคเคิร์ด
ไม่
นี่
พีเดไม่ใช่พีเดไม่เกี่ยว
ใช่เอ้ยไม่ใช่หรอเออพีเดไม่ใช่แบ็กมิดนั่นแอคเคิร์ด
มันเล่นแบ็กสมิธอีกคนนึง ดคาฟ้า
มันหินไปละ
เฮ้ยมังกรมามังกรมา
ไป
เฮ้ยหลังโดนหลังโดนแครี่กูโดนไอ้เหี้ย รับไม่ถึงว่ะมัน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 เอาเอามันจะเอารูนปะ
มันวิ่งขึ้นบนแล้ว
คิมเราดันกันเดี๋ยวาคิม
เฮลบิงน่าจะมีอันตินะรอบนี้
ดันเฮ้ยคิมดันไม่ใช่ใส่เฮ้ย
เอาเหรอปิดปิดโทษโทษ
กำลังไปกำลังไปรับกำลังไปรับ พี่โน้ผมมาผมมาผมมา
สับมันสับมันนนท์พี่เดียสับมัน
หิวให้อยู่หิวให้อยู่หิวอยู่
ได้ยินผิดโทษโทษ
หูเราเริ่มมีปัญหาแล้วกูว่าแม่งหลอนน่ะหลอนพาบวกเยอะอย่างนี้แหละ จะใส่อย่างเดียวเลย
มาหิวมาหิวมาหิวหิวหิว เฮ้ยไม่หิวเหรอ
หิวหิวหิว หิวอยู่หิวอยู่มีเตียรวบได้รวบได้พร้อมจับกลุ่ม
เรียบร้อยเดี๋ยวน้อง
มหาเวทผนึกมัน
ใช่กลางอาณาเขต อารามส่งขี้โม
เฮ้ยเฮ้ยหมาข้างมันมา
เฮ้ยมันดีนะป้อมว่ะ เราเราเอ็นเลยไหม
เอ็นเลยเหรอ
เอ็นเลยดิเดี๋ยวมันนานไป
ไม่เอามันจริงจังเลยวะ
เอ้ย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 ไอ้ไอ้หมากลางคืนไอ้หมากลางคืน
มาหาวะหมาง่วง
มาหามาหา
ไม่เอามันจริงจังเว้ย
แต่ระเบิดใส่มันไว้แค่โทษ
อ่ะตายเฮียเจมกู
ไม่ทัน มันมันติดสมุกอ่ะ
เราไปเล่นกดสองก่อนไง
ไปมันจะได้มีใจสู้แน่นอนมันสู้ข้างบนแล้ว
ให้มันหน่อยให้มันหน่อย
เอาคิมไม่ลองคิมกับทาฟ้า
คิมกูตาย เอ้ยเอาไม่ไหวแล้วไม่ไหวไม่ไหว มันยังไล่อยู่ปะคิมวิ่งมาสิ
ไล่ยังไล่อยู่ยังไล่ลงลงซอยนี้ลงซอยนี้
อ่าคิมกูวิ่งซอยหน้ากูวาร์ปไปให้อ่ะกำลังวาร์ป
เนี่ยตายแล้วลงแล้ว
ตายเหี้ย
มานะ
เปิดนี่หว่าเพิ่งเห็น
จะได้ฟอนต์แล้ว อีกอึดใจ ฟอส บี เค บี แม่งไม่หาเปิร์ก อ่า เก้าร้อย
พี่แกได้
พี่ก็ออกเหมือนกัน
อืม
เอาแม่งไม่ให้เล่นเลยอ่ะ
อืมโดนกูโดนพวกกู
ผมก็ออกผมก็ออก
อ๋อไอ้รถสเปลปะ
แล้วกูมาแล้วไงฟอสปุ๊บกูมาแล้ว
มันเปิร์กแล้วนี่หว่า กดเลยที่ถึงปุ๊บเข้าตัวกดปั๊บ
ไม่เจอในรัศมีอะดิ
นี่มันอยู่ล่างมันอยู่ล่าง
กินเก๊กหวยแล้วกูง่วงเลย
ล่าง
นี่มันกินเก๊กฮวยง่วงได้ไงเนี่ย
มันจะได้แล้ว
นั่นน่ะเด
มีคาเฟอีนอยู่ไม่ใช่เหรอ
นั่นน่ะเด
<laughs> พอกินกาแฟแล้วง่วงเลย
ดีดอันนี้แบบร่างกายมันต่อต้านแล้วอ่ะดิ
<laughs> กินแล้วง่วงเฉย
หาวไปแล้วหลายรอบเลยก็นั่งเล่นหาว
อ่าห้า
นอน
หาแต่เกม
รับมันตีเฮลบิงได้นะเอ้าหวาน
เยอะอยู่นะ ฟอร์เช็คไปแล้ว เข้าเฮลบิงเข้าไอ้หมากลางคืนละไอ้หมาหาว
กลางกันปะ
ไปกันยาวเลย
ยาวหรือเปล่า
ไปไปยาวเลยยาวเลยได้แล้วได้แล้ว ฟอส
ปิงปาลาลอง
เฮ้ยตาย อ้ามานา โอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ย
ฮิวอยู่พยายามฮิวอยู่อ่ะมานาใส่ให้อ่ะ
ขอบคุณฮะ
อ่ะจีจี
ว้า
จบฮะ
โอ้ยเรียบร้อย
เกมไวเกิน